อย่าสู้ ครั้งที่รู้ว่าแพ้ จำไว้เลย
เอาอีกเอาอีก โอ้ยเอามาให้หมด หมดกัน ประธานหอกู
ไหวปะไอตัวก่อเรื่อง
ไม่ต้องมาซ้ำเติมมันเลย
เปล่ากูมาเก็บหลักฐาน
กูได้ยินมึงรู้ความพูดนะไอ้สงคราม
แล้วเห็นปะ ว่ากูทำอะไรอยู่อ่ะ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย โถ
ก็บอกว่าอย่าไปแกล้งมัน
พูดมา อ้ายจะไม่งอแงกับสงครามอีกแล้วครับ
โอ้ไงเฮียอะไร
อ้ายจะไม่งอแงกับสงครามอีกแล้วครับ เร็วๆเป็นผู้แพ้ที่ดีหน่อยดิวะ
อ้าย จะไม่งอแง กับไอ้เหี้ยสงคราม อีกแล้วไอ้สัตว์
ครับด้วย
ครับพ่อมึงอะ
เรียบร้อย
มึงเล่นมันสักขนาดเนี้ย พอใจมึงยัง
มาก เมน
ว่า
กูดีใจนะที่มึงกลับมา
เออ
อย่าหายไปไหนนานๆอีกได้ปะ
กูก็ต้องทำงานปะ
กู
อะไร
คิดถึง